หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยนิดายายอุ่นเลขที่ 5 ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธรรมศรีจันทร์เลขที่6ค่ะ
เรา present เรื่องลำดับและอนุกรมข้อ 25 ในชีตนะคะ
สูตรแรกที่เราจะทำก็คือ เราจะหา อะไรคะทุกคน ไม่ใช่เราจะหาเงินต้น เนี่ยเขาไม่รู้เงินต้นเพราะว่า วิวกู้เงินจากเงินการเงินแห่งนี้ตั้งแต่ตอนแรกกี่บาทเขาไม่รู้ไงเราก็ต้องหาเงินต้นใช่ไหมใช่ โอ้ยเตี้ยจังเลย แล้วโจทย์เขาให้อะไรอ่ะแป๊บหนึ่งนะโจทย์เขาให้เงินรวมมา รวมนะตอนนี้อย่าขำ รวมนะตอนนี้ก็คือ เท่าไหร่คะทุกคน อุ้ยเก่งมากติดมหาลัยแน่โอ้ยบอกเลย เราก็283,400เอ้ยไม่ใช่704ตั้งใช่ไหมแล้วก็เท่ากับอะไรเท่ากับเงินต้นเพราะเราหาเงินต้น เราจะไปหาเงินอย่างอื่นไม่ได้นะ แล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่งก็คือสูตรนะบวกหนึ่งคือสูตรเข้าใจไหมเข้าใจแน่นอนห้องนี้เก่งอยู่แล้ว แล้วก็บวกหนึ่งเอ้ยบวกหนึ่งบวกดอกเบี้ยดอกเบี้ย ต่อทบ อ่านออกไหมอ่ะ โอ้ยเก่งมากเลยโอ้โหฉลาดเด็กฉลาดชาติเจริญ แล้วก็ ยกกำลังจำนวนทบ นะคะทุกคนนี่ ซึ่งดอกเบี้ยต่อทบเขาก็ให้มาแล้วเนี่ย6 เดือนเนี่ยซึ่ง12 เดือนมีกี่มันเป็นครึ่งเดือนใช่ไหม12หาร2นั่นแหละ1 ปี มีกี่เดือน12 เดือนหาร2เท่ากับ6เพราะว่าเขาบอกว่าคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกเดือน6 เดือน ใช่ เราก็ตั้ง 283,704เงินต้นไม่รู้เขียนไว้ คูณ1บวก 6% ซึ่ง 6% มันก็ยังไงอยู่ก็เลยแปลงเป็นแป๊บหนึ่งนะ ถูกต้องโอ้โหฉลาดจริงๆภูมิใจมาก แป๊บหนึ่งนะมันกลับไงวะเพื่อนอ๋อกลับตรงนี้
นั่นแหละเพื่อน
นี่แป๊บแป๊บแป๊บโอ้ยบอกเลย แล้วจำนวนทบ จำนวนเขาถ่ายนะ จำนวนทบใช่ไหมเขากู้มาตั้งแต่2 ปีที่แล้วเราก็ ลากเลยทำเป็นเส้น เวลา timing timeline ของเรา1 2 ปี แป๊บนึงแป๊บนึง กูขอก่อนกูขอเวลาก่อน
อะไรอ่ะเขียนว่าอะไร
ปัจจุบัน
เดี๋ยวเราเขียนให้
อุ้ยอ่านรู้เรื่องไหมทุกคนอ่านออกไหม เอ้ยเมื่อกี้อ่านไม่ออกเราขอโทษ เราก็เงี้ยแหละ ตอนเนี้ย เราอยู่ในอนาคตอยู่ใช่ไหมเราอยู่ใน
ปัจจุบัน
อยู่ในปัจจุบัน ตอนนี้เราอยู่ในปัจจุบันอยู่นะแล้วเรากู้มาตั้งแต่2 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วมันก็มี1 ปีที่แล้วใช่ไหมนี่ อันนี้มันก็เป็นช่องว่างระหว่างเวลา อันนี้นับเป็น1นะทุกคนนับเป็น1 1 1 1 1แล้ว1 ปีถึงปัจจุบันก็เท่าไหร่ก็คือ1ช่อง ก็กลายเป็น2แล้วตอนนี้โอ้เก่งมากบอกเลยว่ารัญญาโอ้โห แล้วปัจจุบันถึงอนาคต ปีหน้าก็คืออีกช่องหนึ่งก็เป็น โอ้ยใช่เลยเนี่ยเด็กฉลาดชาติเจริญ แล้วไงต่อมาลืมละ แล้ว1 ปีอ่ะมี12เดือนใช่ไหมและอันนี้เขาทบต้นทบทุก6 เดือนและ1 ปีมี12 เดือน12 หาร 6ถูกต้องอุ้ยโอไกไอโกโคตรเก่ง แล้วก็เราก็เลยเอา3 คูณ 2เท่ากับเท่าไหร่โอ้โห เก่งมากภูมิใจมาก เราก็เลยได้จำนวนเป็น6นะทุกคนไม่งงใช่ไหม โอเคขอบคุณรักนะจุ๊บจุ๊บ
โอเคต่อนะคะ ถ้าเขียนดีๆมัน ลบไม่ได้
เขียนหาย กูเขียนไม่ดีเหรอ
ไม่ คือหมายถึงว่าถ้าเขียนเป็นให้เป็นระเบียบต่อมาเนี่ยจะเป็น
ด่ากูเลยไหม
มันจะเป็น เงินต้น 0.06 ส่วน 6 กำลัง
ยกกำลังหก
6 ใช่ไหมคะ แล้วก็ เราจะย้ายข้างค่ะเป็น 283,704 ส่วนด้วยก้อนนี้ทั้งก้อนนะคะก็คือ 1 บวก 0.06 ยกกำลัง 6 เท่ากับเงินต้นค่ะ
ขออภัยเราเบอร์
แล้วก็พอถึงบรรทัดนี้เห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหมคะ
เห็นค่ะเห็น
เห็นอะไรคะ
มันหารอยู่มันหารอยู่
มันคล้ายกับสูตรนี้ค่ะ 1 ส่วน a ยกกำลัง n เท่ากับ a ลบ n ค่ะ เราแปลงให้ คือถ้าเราย้ายก้อนนี้ขึ้นไปไว้ข้างบนใช่ไหมคะ มันจะกลายจากลบ6ตรงนี้ จาก6ตรงนี้มันจะกลายเป็นลบ6ค่ะ มันก็จะเป็นเงินต้น เท่ากับ 283,704 คูณอยู่กับ 1.6 ยกกำลังลบ6ค่ะ ซึ่งมันเหมือนกับคำตอบเลยค่ะ คำตอบข้อ 3 ค่ะ
เฮ้
เข้าใจไหมคะ มีคำถามไหมคะ
มีคำถามไหม โอ้ยแน่นอนโอ้ยเก่งมาก6
โอ้ยเก่งมาก
3.2